ต้องช่วยร้องนะครับเสียงจะแหบแล้ว ทอล์กไปเยอะ พูดไปเยอะพูดไปเยอะ
มีใครคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆในความอ้างว้างเธอรู้หรือไม่ เสียงคงเบาจนอาจไม่ได้ยินบอกรักกี่ครั้งไม่เข้าใจ เธอมองไม่เห็นอะไรเหมือนเคย ไม่รู้เธอรู้สึกบ้างหรือเปล่า ดูเหมือนไม่เคยจะรู้ตัวเลย ที่ทำได้คงเพียงแค่รักลงไปเป็นปริศนาที่ไม่ถูกเฉลย ไม่กล้าเอื้อนเอ่ยว่ารักเธอ อยู่ตรงนี้ไง เห็นฉันหรือเปล่า อยู่ในทุกเรื่องราวโอบล้อมเธอไว้ด้วยรักอย่างนี้ คือเงาจางๆจากใครคนหนึ่ง ที่หวังดี แต่ต้องทำยังไงให้เธอได้มองเห็น หากว่าฉันทำได้ก็เพียงเธอได้สัมผัสรักฉัน ฝันว่าเรานั้นได้รักกันปรากฏความแค้นของฉันผ่านไป อยากให้ความรักได้ปรากฏตัวมาจะได้ไหม อยากให้สักครั้งที่ได้บอกเธอ ว่าความรักฉันเป็นของเธอ ไม่ว่าอย่างไร ลองได้ช่วยลองนะครับผมเหมือนเป็นเพลงเดี่ยวสิ่งที่คริสขึ้นมาช่วยร้อง
<laughs> อะไรประมาณนั้น
และเดี๋ยวเพลงคริสผมก็จะช่วยร้อง
คิดถึงเพลงนี้ขอเสียงดังๆทีหนึ่งฮะ
อยู่ตรงนี้ไง เห็นฉันหรือเปล่า อยู่ในทุกเรื่องราวโอบล้อมเธอไว้ด้วยรักอย่างนี้ คือเงาจางๆจากใครคนหนึ่ง ที่หวังดี แต่ต้องทำยังไงเธอถึงจะมองเห็น หากว่าฉันทำได้ก็เพียงเธอได้สัมผัส รักฉัน ฝันว่าเรานั้นได้รักกันปรากฏการณ์แค่ฉันผ่านไป อยากให้ความรักได้ปรากฏตัวมาจะได้ไหม อยากมีสักครั้งที่ได้บอกเธอ ว่าความรักนี้เป็นของเธอไม่ว่าอย่างไร อยากมีสักครั้งที่ได้บอกเธอ ว่าความรักฉันเป็นของเธอ หมดหัวใจ
ขอบคุณครับ มันยังไง
ตาคุณละ
<laughs>
เดี๋ยวผมจะยืนซับอยู่ข้างๆเดี๋ยวนี้วะ
โอเค เดี๋ยวนี้แสดงว่าต้องมีเมื่อก่อน
ไม่มีมาก่อน
ไม่ไปก่อน
เรา ช่วงนี้อยากให้ทุกคนทำใจหน่อยนะครับให้น้องสิงห์ปรับตัวนิดนึงเดี๋ยวจะพยายามหาเพลงที่ไม่ใช่ของคริสสิงโตมาร้องบ้าง
ครับ ใช่ใช่ช่วงนี้เรากำลังตกลงกันอยู่ว่าพี่สิงห์เนี่ยบางงานเราต้องร้องเพลงในค่ายนะ เราต้องเริ่มดูแล้วนะว่ายุคนี้เพลงในค่ายมีเพลงอะไรบ้าง
ยุคนี้
มันอาจจะต้องใช้คำนี้เลยเพราะเพลงมันเยอะมากจริงตอนนี้ใช่ครับแต่เรายังอยู่กับ safe zone อยู่
จริงๆเพลงนี้สองเพลงนี้ไม่ต่างอะไรจากเพลงเดี่ยวของกันและกันเลยแต่ว่าหลังๆมาเรารู้สึกว่าขึ้นไปยืนบนเวทีด้วยกันแล้วช่วยกันร้องดีกว่า
ใช่ ด้วยกันแหละ ดีกว่าใช่อีกเพลงหนึ่งก็โทรเมื่อไหร่เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาทุยอะไรวะเนี่ย กลืนน้ำลายก่อนนะ โทรมานะโทรมานะ
แต่เพลงนี้ต้องช่วยกันร้องให้ดังกว่าเพลงเมื่อกี้
ใช่
เพราะว่าผมมั่นใจว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้
มึง จ้ะจ้ะจ้ะ
จะให้ผมเต้นด้วย ผมร้องไม่ได้นะผมโฟกัสได้ทีละอย่าง
<laughs> เอางี้ซาวเสียงก่อนได้ไหมลองให้ฟังดังๆทีนึงก่อนได้ไหม
ถ้าทุกคนช่วยร้องอ่ะผมพอจะกระดึบกระดึบได้เป็นเงา
เจ็บ อ่ะ ยังพอแบบได้หน่อยนึงอ่ะเจ็บเมื่อไรก็
อ่ะอันนี้เริ่มแล้วเหรอ อ๋อ วอร์ม
ลอง
โอเคฮะผมรู้ทุกคนร้องได้แล้วพี่ๆที่ทางด้านนู้นเป็นไงบ้างฮะลองร้องตามดูไหมฮะตรงนี้ ลองดูไหมฮะ1 2 3เจ็บเมื่อไรก็
พอ
มีดำน้ำช่วงกลางๆนิดหน่อยแต่
เหมือนผมไม่ได้ต่างอะไรกัน
โอเค
จริงๆ
งั้นเราไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าพี่สิงห์ไปครับผม ใครเริ่มดี โอ้โหโอเคได้ ถ้าเราทักแล้วเธอหายก็แปลว่าอยู่กับเขาถ้าวันไหนไม่ได้คุยก็แปลว่าเธอไม่เหงามันก็เป็นอย่างนี้มากี่ทีจนชินแล้วเนอะเรา โอ้
ถ้าเธอโทรเมื่อไรก็รู้ว่ามีปัญหาเพื่อนคนนี้ต้องคอยให้คำปรึกษาเธอจะคิดถึงกันอีกที ตอนมีน้ำตา
ได้แต่คิดว่าเธอเป็นฉันจะไม่ทำแบบนั้นติดที่เธอไม่ได้เลยฉันอย่าสั่งให้เธอไม่ต้องรักเขาแต่ติดที่ฉันไปก็ทนรับฟังต้องนั่งปลอบเธอจนเช้าแล้วเธอก็ย้อนไปรักกับเขาเอาเมื่อเธอรักเขามากขนาดนั้น
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะคอยเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษา
ปัญหา
คอยรักษาแผลใจให้เธอ
ดังๆมาก
โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา
รอเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขา
ได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ
ไม่เห็นร้องเลย
R&B เขาก็ได้นะ มีใครได้ไหมท่อนนี้ มาเธอบอกว่าเขาไม่สนใจเธอบอกว่าเขาไม่สนใครเธอบอกว่าเขานั้นไม่เคยเข้าใจต่างกับฉันที่คอยเข้าใจได้แต่สงสัยว่าทำไมทำไมรักเจ็บกี่ทีเธอก็ยังไม่ยอมรับได้เป็นคนดีที่เธอไม่ยอมรับมันเจ็บตรงนี้แต่ก็ต้องยอมรับถ้าเป็นฉันจะไม่ทำแบบนั้นติดที่เธอไม่ได้เลือกฉันอย่าสั่งให้เธอไม่ต้องรักเขาแต่ติดที่ฉันไปก็ทนน้ำฟังต้องนั่งปลอบเธอจนเช้าแล้วเธอก็ย้อนไปรักกับเขาเอาเธอรักเขามาขนาดนั้น
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะคอยเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษา ให้ทุกปัญหา
คอยรักษาแผลใจให้เธอ
ทุกคนมา โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา ปลอบเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ก็ ดีหรอกนะ
เมื่อไรก็
โทรมานะโทรมา
ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา
รับบทเป็นที่ปรึกษา
หรือหาคอยรักษาแผลใจให้สุดท้ายมา
เธอ โทรมานะโทรมา
รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา คอยเวลาเธอเหงา ไม่ดีกับเขา
ได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคริสสิงโต
ขอบคุณครับ
โอ้โห
สัญญาว่า ขอบคุณมากครับ สัญญาว่า ถ้ามีอีเวนต์หน้าๆต่อไปอีก หรือว่าได้มาเจอคอมฟอร์ตหรือทางบิ๊กซีอีกนะฮะ จะเปลี่ยนเพลงบ้าง
ก็จะเป็นโทรมานะโทรมาเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ
ครับ
เปลี่ยนเวอร์ชันเฉยๆ
เป็นให้รักปรากฏตัวเวอร์ชันสามช่า
โอ้ต้องบอกวันนี้จัดเต็มมากๆนะเป็นยังไงครับแฟนๆชอบไหม ชอบแบบนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
ผมบอกว่านี่คือความสนุกที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะครับวันนี้นะฮะเรามีผู้บริหารจากทางบิ๊กซีนะครับที่จะขึ้นมาบนเวทีนี้ของเรานะครับขออนุญาตนะครับทำการเรียนเชิญผู้บริหารบิ๊กซีรัชดาครับคุณสุพันธิกาสุดาทิพย์ครับรองผู้จัดการสาขาบิ๊กซีรัชดาครับเรียนเชิญบน